ทำไมถึงทำกับฉันได้
กันไหมคะ มันกันไหมคะ ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ วันนี้เราจะมาพิสูจน์ครีมกันแดด2ตัวนะคะ ที่เขาว่ากันน้ำกัน มันจะกันได้จริงไหมนะคะ เดี๋ยวจะลองตัวนี้ก่อนนะคะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
กันไหมคะ มันกันไหมคะ ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ แสบตานะคะ
Dina dina rika subuh.
กันไหมคะ มันกันไหมคะ และเดี๋ยวเรามาลองกันอีกตัวหนึ่งนะคะ นะคะ
อีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เขาบอกว่ากันน้ำเหมือนกันค่ะ เป็นครีมกันแดดเนื้อเซรั่มนะคะตัวนี้ แล้วก็บอกว่ากันน้ำด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
ทำไมหน้าพี่ปูกับน้องปิมแตกต่างกันอย่างนี้อะคะ
ผลของการใช้2ยี่ห้อ น้องปิมแม่ขอใช้ของหนูบ้างได้ไหม เดี๋ยวพี่ปูจะลองตัวที่น้องปิมใช้ดูบ้างนะคะ LD Sunscreen นะคะ ว่าคนผิวดำอย่างพี่ปูนะคะ ใช้ตัวเมื่อกี้นี้ หน้าเมือกหน้าลอย แต่เดี๋ยวดูนะคะ เปรียบเทียบกัน ถ้าเราใช้ของ LD Sunscreen แล้วนะคะ ผิวดำแบบพี่ปูจะเมือกจะลอยแบบเมื่อกี้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างกันเลยนะคะ ตัวนี้ ดูกัน เป็นไงคะ LD Sunscreen แตกต่างไหมคะแม่ เขาบอกว่ากันน้ำได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ บอกเลยแม่ ตัวเมื่อกี้ใช้นะ ลงน้ำไปขึ้นมาแสบตา แต่ตัวนี้ไม่แสบตานะคะสำหรับนักกีฬาว่ายน้ำก็ใช้ได้นะแม่แบบนี้ เป็นไงคะ เนียนไหมคะ
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, everybody, just like that. Block it, block it, block it, block it.
สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ LD Sunscreen นะคะ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งผิวคล้ำและผิวขาวแบบนี้ โอ้ไม่วอกไม่ลอยขวดเดียวนะคะใช้ได้ทั้งบ้าน 1 ขวดแบบนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 290 บาทสำหรับใครที่สนใจนะคะ วันนี้ซื้อ 1 หลอด แถมเพิ่ม 2 หลอดนะคะ ในราคา 290 บาท เฉลี่ยแล้วตกหลอดละไม่ถึง 100 บาท แต่ใช้ได้ถึง 3 เดือนกันเลยทีเดียว ใครสนใจพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ 290 ไปแล้วนะ ขอเล่นน้ำก่อนแม่